เป็นศูนย์เด็กเล็กของชุมชนลุ่มมณีพัฒนาที่เราทำในชุมชนกัน แต่ณวันนี้เราปรับมาเป็นศูนย์ประสานใจ เนื่องจากว่าเราเป็นกลุ่มผู้มีความเสี่ยงในจากชุมชนที่เรากันออกมาจากบ้าน เพื่อไม่ให้แพร่เชื้อในบ้านนะคะ เอามาดูอาการก่อน เราก็เลยทำมีมติกันว่าใช้ตรงนี้เป็นในการดูแลพี่น้อง การอยู่ที่นี่แยกกันอยู่นะคะ ทั้งหมดตอนนี้มีครูอยู่ 5 คนเนาะแยกกันอยู่ คือมีการเว้นระยะห่างตามพรบการศูนย์กักกันเลย กิจวัตรประจำวันนะคะ ของคนไข้ที่นี่หนึ่งวัดค่าออกซิเจนในเลือด มีไข้ขึ้นหรือเปล่า เจ็บคอไหม เพราะว่าถ้ารายงานเข้าไปคุณหมอจะเป็นคนวิเคราะห์ว่าเราต้องทานยาอะไร เราไม่สามารถวิเคราะห์เองได้ เพราะเราต้องพึ่งสาธารณสุข 15 เพราะเขาเป็นหมอ พวกเรามีหน้าที่คือส่งเสริมนะคะ ให้กำลังใจ เพราะว่าเราต้องขอบคุณพี่น้องเขาว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่เสียสละเพื่อที่ช่วยเหลือเรื่องสังคม แล้วก็ช่วยไม่ให้แพร่เชื้อในครอบครัว
สิ่งที่มันจะต้องมีเลยเวลาเราตั้งแบบศูนย์พักคอยอะไรแบบเนี้ยครับมันต้องมีอะไรบ้างครับพี่นุช
ค่ะอันดับแรกเนาะการที่บำบัดน้ำเสียบำบัดน้ำที่มันออกจากที่ผู้ป่วยมีเชื้อที่ใช้ห้องน้ำก็จะมีถังหยด น้ำคลอรีนเพราะนั้นเราจะตั้งตรงนี้อีกที่หนึ่งเพราะว่าตรงนี้เป็นท่อบ่อพักเรื่องที่2ระยะห่างกฎหมายกำหนดว่าต้องเป็น8 เมตรและห่างจากบ้านเราถึงบ้านคนอื่นคือ8 เมตรและด้านหน้าเราโอเคได้ด้านหลัง8 เมตรได้แต่ด้านข้างนี่มันไปตามบริบทแต่เพียงแต่ว่าอาจารย์หมอบอกว่าการที่ของเรามีกำแพงที่กั้นชัดและทีนี้พัดลมที่เราเปิดออกมามันไม่ได้หันมาทางนี้
ครับ ครับ
มันหันไปอยู่ข้างในเราคืออันนี้ก็ถือว่าไม่กระทบมันขึ้นอยู่กับบริบทของเราเต็มที่เนี่ยกฎหมายเขาบอกว่าให้ใช้ตัวระบบท่อดูดอากาศให้ดูดอากาศห้องข้างในห้องออกข้างนอก
ครับ
อันนี้คือของเราก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะของเราห้องโน้นอ่ะมันจะมีหน้าต่างออกอยู่แล้วพัดลมก็จะเป่าออกไปออกข้างนอก
ครับ อืม
ค่ะ
ครับผม
ถ้าใช้ระบบแอร์เนี่ยให้ใช้แค่ห้องเดียวอยู่1คนได้ใช้ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่2คน3คนห้ามใช้แอร์เพราะว่า
ครับ
อากาศที่มันหมุนเวียนอยู่ในห้องอ่ะถ้าเราสมมติว่าเรามีโรคเนี่ยมันก็กระจายทั่วไปทั้งหมด
มันมีเหตุการณ์คลัสเตอร์ขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วน แล้วเราก็ทำอะไรไม่ถูกก็เลยมาคิดดูว่าสิ่งที่เราเคยทำมาแล้วทำไมเราไม่เอาออกมาคิดเอาออกมาทำ มันพร้อมอยู่แล้วอะสถานที่เราก็มีและที่สำคัญคนที่เราจะกักตัวเนี้ยมันเป็นบุคลากรสำคัญของเราซึ่งเป็นครูพี่เลี้ยงในชุมชนของเราเราจะไม่ทำเลยเหรอเราจะปล่อยเขาไปอยู่ข้างนอกเหรอยังไงก็ต้องเอาคนของเราก่อนพอทำปุ๊บก็มีหน่วยงานมาเราได้ปรึกษากับหน่วยงานเลยมันมีอะไรไหมที่เราจะขาดจะเหลือ เขาก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้การปรึกษาทั้งหมดไม่เคยคิดว่ามันจะไปได้ทั้งที่มันมีรูปร่างมานานแล้วแต่มันเกิดไม่ได้
บุคคลเราพร้อมพี่น้องเราให้ความร่วมมือนะคะภาคีภาคส่วนให้เข้ามาช่วยเหลือในสิ่งที่เราขาดมันสามารถช่วยแก้ปัญหากันได้ทุกเรื่องและมันก็คุยกันในทุกเรื่องเราไม่คุยจะแค่เรื่องโควิดเราคุยเรื่องอื่นเรื่องอาชีพเรื่องอะไรก็ได้อันนี้คือเป็นบทเรียนที่คิดว่าเราทำแล้วมีความสำเร็จ